สวัสดีครับ วันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาถอดเอ่อล้อทั้งหน้าทั้งหลังเลยของเจ้าแรดน้อยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำสีเป็นสีแดง ที่แดงดูไว้ก็คือเป็นสีแดงของรถมาสด้านะครับ แดงตัวใหม่ โอ้ย ก็ลุยมาครั้งที่แล้ว ที่ไปถ่ายรูปยาวนางนะฮะ ก็เลยเลย เมื่อกี้ผมได้ถอดเออเขาเรียกอะไรอ่ะ กันลมล้อหน้าไว้แล้วนิดนึง แล้วก็ถอดน็อตตรงนี้ออกแล้ว แต่ว่าตัวเนี้ยเดี๋ยวกำลังหาวิธีอยู่ คือเมื่อกี้ผมไปดูใน YouTube มาคือเขาบอกว่าใช้น็อตตัวนี้ เออนี่ตัวนี้ แล้วก็ไปเชื่อมทำด้ามนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้ขันถอดได้ อ่า เดี๋ยวก็ต้องลองกันดูเดี๋ยวนะครับ
Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can't live a lie running for my life. I will always want you.
ครับผมแล้วก็เราก็ได้ข้อสรุปนะครับ ก็คือเมื่อกี้ลองใช้ตัวนี้ขันสรุปว่า มันงอ <laughs> ก็คือตัวเนี้ยน็อตมันจะขาดนะครับ อ่าแรงไม่พอก็เลยไปยืม เป็นตัวหกเหลี่ยมนี้มา นี่ใช้ได้พอดีเป๊ะ อ่า แล้วก็ดำขัน ดำขัน โอเค เดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่าทำกันต่อ <laughs> ไม่ work สรุปนะครับ อันนี้ แต่ก็พอได้นะ ถ้าขันแน่นๆ แต่ครั้งที่แล้วผมไปเปลี่ยนสลับยางมาแล้วร้านเขาบอกว่าเขาขันให้แน่นมากด้วย นะครับ ก็เลยไปยืมอันนี้มาถอดเอง โอเคครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เราก็ถอดล้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค อ่ามองเห็นไหมแบบนึงนะ โอเค มืดคำเหมือนเชียว โอเคครับ แล้วก็นี่ก็คือล้อหลังนะ แล้วก็นู่นล้อหน้า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ทางร้านเขาถอดเอ่อยางแล้วก็สเตอร์อะไรให้นะครับเอ้ยสเตอร์รู้สึกว่าดึงขึ้นได้เลยปะ อืมสเตอร์คือดึงขึ้นได้เลยนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้น่าน่าจะไม่ต้องถอดก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย เอ่อ ลงสีเอาละกัน โอเคปุ๊บเดี๋ยวพรุ่งนี้ร้านพรุ่งนี้ก็มีแค่แบบให้ร้านเขาถอดทางเอ่อเป็น จานดิสให้นะครับผมแล้วก็หรือไม่แน่เดี๋ยวก็อาจจะถอดเองแต่ก็เดี๋ยวอัดคลิปไปด้วยนะครับ โอเค ก็นี้ล้อหน้าคู่นะครับผมก็นี่เรียบร้อยมืดไปหน่อย <laughs> โอเคครับก็วันนี้ก็มีประมาณแค่นี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปถ่ายกันต่อนะครับผม โอเคครับแล้วก็วันนี้เรามาถอดล้อเรียบร้อยแล้วนี่ไม่ได้ไปถ่ายตอนถอดนะเดี๋ยวเราจะมาอ่าเรียบร้อยเลอะ สวย เอ่อถอดล้อเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ล้อหน้าล้อหลังนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำสีกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขัดให้มัน ขัดให้เนื้อมันด้านเฉยๆนะครับแต่ไม่ได้ขัดถึงเนื้อเหล็กนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพ่นทับสีดำไปเลยนะครับก็สีแดงที่เราใช้คือเป็นสีแดงแก้วนะครับ นะครับอันนี้จะเป็นทินเนอร์เอ้ยไม่ใช่ทินเนอร์ แลกเกอร์ ทู เค นะครับ อันนี้จะเป็นอันนี้เป็นสีรองพื้นแล้วก็อันนี้เป็นสีหลักนะครับ นี่สีรองพื้นน่าจะพ่นสองรอบแล้วก็สีหลักน่าจะพ่นรอบเดียวนะครับ แล้วก็นี้เป็นทินเนอร์ ทู เค นะครับ นี่ทินนี้ นี่แลกเกอร์เคลือบ ทู เค นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดู ไปดูไปทำมันเลยดีกว่า อย่าเสียเวลา <laughs> เพราะวันนี้ก็รู้สึกว่าเนี่ยท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มเชียว เอ่อแดดไม่ค่อยแรงเลยวันนี้โอ้โหฝั่งนู้นฝนขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวไปทำสัญลักษณ์ก่อนดีกว่านะครับไป let's go โอเคครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็ขัดเรียบร้อยแล้ว นี่ เราขัดหยาบก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไปล้างวันรอบนึง นะครับ นี่ล้อหน้าล้อหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปล้างแล้วก็เรามาขัดเรียบถูเรียบไปสักรอบนึงเนาะ แล้วก็เดี๋ยว มาพ่นสีกันนะครับ ครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็ขัด ขัดเรียบเสร็จแล้วนะนี่ ก็เช็ดแล้วนิดหน่อยเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะเอาลมมาเป่าอีกทีนึงตอนนี้น้ำแห้งหมดแล้วนะครับ นี่ เราเตรียมที่พ่นสีไปละเรียบร้อยละ นี่ฮะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะมาแปะเอ่อสกอตเทปนะครับ เทปกาวเออ แปะตามเนี่ยรูน็อตพวกเนี้ยแล้วก็ตรงกลางนี้ต้องแปะหมดเลยนะครับ แล้วก็นี่จุกเติมลมก็ต้องแปะด้วยตรงนี้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวเก็บขอบงานตรงนี้หน่อย ล้อหน้าก็เหมือนกันนะครับ นี่ไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อดีกว่าครับผม ครับผมแล้วก็ครับผม ครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็ได้แปะเรียบร้อยแล้วนี่ นี่เราทำ ห้องพ่นห้องพ่นสีเลย <laughs> เฉพาะกิจนะครับผมพอดีวันนี้ฟ้ามืดน่าจะไม่ได้พ่นวันนี้หรอก แต่เมื่อกี้ก็ได้ตัดเรียบร้อยแล้วเนาะตัดพวกนี้เรียบร้อยแล้ว อาจจะเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวมาทำสีนะครับ นี่ โอเคก็ถือว่าโอเคนะ สภาพตอนนี้นะครับก็คือฝนตกหนักมาก <laughs> เราก็เลยเดี๋ยวรอให้ฝนมันเบาลงก่อนเพราะเดี๋ยวมันเป็นละอองน้ำนะครับผมมันชื้นนะครับ เดี๋ยวสีมันจะพอง เนี่ย เดี๋ยวรอไปก่อน ครับผมและตอนนี้นะครับเราก็ได้ลงสีจริงเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ลืมถ่ายตอนลงสีรองพื้นเสร็จนะ มันจะออกสีชมพูอ่ะเออ นั่นแหละแล้วก็ลงสีนี้ล้อหน้าสีจริงเราจะลงเอ่อสีหลักเราจะลงรอบเดียวนะครับผม นะครับ โอเค สีก็จะได้สีแดงประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลง เราทิ้งไว้ก่อนสองชั่วโมงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลงไอ้นู้นอีกรอบนึงเอ่อแลกเกอร์อีกรอบนึงนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เนาะ ครับผมตอนนี้เราก็ได้ลง เนื้อสีแดง เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แดงวันนี้ นะครับแต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ประมาณสักสองชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลง แลกเกอร์ ทู เค กันนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ โอเคสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะไป ทำสีกันอีกรอบนะครับวันที่สามแล้วยังไม่เสร็จเลยเออ ไอ้กล้องตรงเหรอวะ โอเคครับได้มาแล้วนะครับน้ำยาลอกสี นี่เป็นตัวนี้ ยี่ห้ออะไรวะอ่านไม่ออกอ่ะ Pin Remove Paint Remove อ่า ภาษาญี่ปุ่นนะ โอเคเดี๋ยวไป ไปต่อ ชาวแก๊งเราอยู่ไหนหมด ถึงแล้วอ้าวมาปิดไฟอ๋อ โอเคเมื่อคืนก็ขัดไว้ประมาณเนี้ย ก็คือ ล้อหลังล้อหลังอ่ะพ่นแลกเกอร์เรียบร้อยแล้วแต่เมื่อคืนเมื่อคืนมันค่ำแล้วมืดแล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ มาให้แกะโกโก้แบบ อืมมะม่วงเบานะครับ อืม อืม คนจัดดูไปแล้วกันหมดถุงแล้ว อืม เมื่อวานผมได้ลอกสีใหม่หมดเลยนะฮะล้อละล้อหน้า รู้สึกขัดใจ <laughs> แล้วก็ขัดไปเรียบร้อยแล้วนิดนึง เดี๋ยวนี้เก่าจะลงสเปรย์พ่นลดไอ้ลบสีออก ยังไงเดี๋ยวไปลองดูดีกว่า พอกลับมา พบกับมะม่วงอีกแล้วหยุดเธอไม่ได้จริงๆ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเอาล้อหน้าไปทำการ ล้างสีออกก่อน นี่ตรงนี้เลย นี่สเปรย์ แปรงก่อน ฉีดหน่อยฉีดหน่อยฉีด หืม ทำไมแสบวะ อะ อืม อืม จากนั้นเราก็รอให้มันแห้งนะครับ จะเอาไปตากแดดก็ได้นะ นี่ฮะ มองเห็นงานไหม โอเค นี่นะครับ อืมเสียดายที่ว่าเราครั้งที่แล้วเรา ไม่เป็นไร เราลงรองพื้นรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวเราลงสีจริงแล้วก็ลงเนินเลยนะครับ ก็ทิ้งระยะสักอย่างละหนึ่งชั่วโมงเนาะ เช็คก่อนตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้บ่ายโมงยี่สิบเก้าบ่ายโมงครึ่ง เราก็จะประมาณบ่ายเอ่อบ่ายสองเราจะเริ่มลงสีจริงรอบนึง แล้วก็บ่ายสองลงสีจริงปุ๊บ พอลงสีจริงทิ้งไว้บ่ายสามบ่ายสามเราจะมาลงทินเนอร์นะครับ อืมโอเค ไปเดี๋ยวไปดูล้อหลังกัน ล้อหลังล้อ ฉ่ำเลยนะครับล้อหลังเดี๋ยวรอให้สีมันแข็งนะ โอเคครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วอ่าลงแลกเกอร์เลยเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยว เราทำเสร็จเรียบร้อยประกอบเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปลงกันดีกว่านะครับ นี่โอ้โหฉ่ำๆเลยครับผมล้อแดง รถล้อไม่แดงไม่มีแรงขับเลยครับพี่ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาไปประกอบนะครับ ก็ครั้งแรกกับการพ่นสีล้อนะ <laughs> ก็อาจจะมีแบบ เออชิบหายบ้างผิดพลาดอะไรบ้างแล้วก็ล้อหน้านู้นก็โดนขัดใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็พ่นใหม่ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ประสบการณ์ครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ